สวัสดีค่ะ วันนี้ดอกไม้สวยอีกแล้วนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ ต้น Khrai yoi นะคะ โอ้มันมันย้อยออกมาเต็มต้นเลยนะคะ ที่จริงมีหลายชื่อมากเลยนะคะอ่าอย่างเช่นกระดิ่งนางฟ้านะคะ แล้วก็กาบพร้าว สารภีน้ำ ซึ่งตัวเองชอบกระดิ่งนางฟ้ามากกว่านะคะ เพราะมันเหมือนกระดิ่งจริงๆเลยอะค่ะ กระดิ่งนางฟ้าจริงๆเลยสวยงามมาก ค่ะ มันมีสองพันธุ์นะคะ พันธุ์สีขาวกับสีแดง อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์สีแดงนะคะ กลิ่นจะหอมอ่อนๆเต็มต้นเลยนะคะ กระจายไปรอบๆนะคะ เมื่อเรามาอยู่ใกล้ๆ หรือว่าใต้ ต้น จะได้กลิ่นหอมๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย เรียกว่าสุคนธบำบัดนะคะ ซึ่งทางแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ย เขาจะใช้กลิ่นของดอกไม้เนี่ยมาเป็น สุคนธบำบัดให้กับผู้ป่วยนะคะ ที่มีอารมณ์ เศร้าหมองนะคะ แล้วก็เครียดนะคะ สามารถที่จะสูดกลิ่นเข้าไปเนี่ยทำให้ผ่อนคลายนะคะ สดชื่นขึ้นมาได้ค่ะนะคะ วันนี้ทุกท่านสุขกับ กระดิ่งนางฟ้านะคะ สุขสุขทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ